คู่รักมาราธอน 8 ปี ซุปตาร์สาว อัปเดตงานวิวาห์ลั่นว่าที่เจ้าบ่าวควักจ่ายทั้งหมด ว่าที่เจ้าบ่าวใจป๋าจ่ายค่าวิวาห์ทั้งหมด ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ล่าสุดของวงการบันเทิง เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคิมเบอร์ลี่กับหมาก ปริญในตอนนี้ทั้งคู่ก็ออกมาอัปเดตงานแต่งเรื่อยๆ และก่อนหน้านี้คิมเบอร์ลี่ก็เพิ่งลองชุดเจ้าสาวที่ปารีสไปหมาดๆ และได้ครบทั้ง 5 ชุดแล้วแบ่งเป็นงานที่ไทย 3 ชุดและงานที่ต่างประเทศ 2 ชุด แฟนๆ ก็รอดูความสวยความหล่อของทั้งคู่ได้เลย ล่าสุด 16 มีนาคม คิมเบอร์ลี่ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับงานแต่งอีกครั้งว่าไม่ได้ตีกันเรื่องธีมงานแต่ง เพราะเขาไม่ยอมเลือกธีมสักทีเขาตามใจเรา เขาก็บอกว่าให้เราเลือกเถอะ เราเลือกเขาจ่าย พี่หมากจ่ายทั้งหมดแล้ว คิมก็บอกเขาว่าเกินงบแล้วนะ อยากรู้ไหมว่าเกินงบไปเท่าไหร่แล้ว เขาก็บอกว่าไม่อยากรู้อ่ะ ได้ ไม่อยากรู้เราก็ไปต่อเลย จัดไม่หยุด แต่พยายามทำให้มันอยู่ในงบที่เขาไหว เกินงบไปไม่เยอะ เขาก็ยังไหวแหละ แต่ชุดคิม คิมจ่ายเอง เราไม่อยากให้เขามาพูดว่ามันแพงไป เขาก็ตามใจเราเปย์บ้าง งานที่ต่างประเทศคืบหน้าไปแล้ว 70% แต่งานที่ไทยยังไม่ถึงไหนเลย ได้วันเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ขอแจ้งเป็นเดือนก่อน